ขุรปุตตชาดกว่าด้วยมนต์รู้เสียงสัตว์ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้ถูกภรรยาเก่าโลมเล้าจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าสอัจจังกิเรวมหาสุดังนี้ ความย่อว่าพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่าจริงหรือภิกษุได้ทราบว่าเธอกระสันอยากสึกเมื่อเธอทูลว่าจริงพระเจ้าข้าเมื่อถูกตรัสถามอีกว่าเธอกระสันอยากสึกเพราะเหตุอะไร เมื่อเธอทูลว่าเพราะภรรยาเก่าพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุหญิงนี้ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เธอไม่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนเธอกำลังจะกระโดดเข้าไฟตายเพราะอาศัยหญิงนี้ แต่อาศัยบัณฑิตจึงได้ชีวิตไว้ดังนี้แล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระราชาทรงพระนามว่าสนกะครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ให้พระองค์ทรงทำความเคารพครั้งนั้นพระเจ้าสนกะทรงมีความรักใคร่กับด้วยนาคราชตัวหนึ่งได้ทราบว่า นาคราชนั้นออกจากนาคพิภพเที่ยวหาจับเหยื่อบนบกกิน ครั้งนั้นเด็กชาวบ้านเห็นมันแล้วบอกกันว่านี้งูแล้วพากันเอาก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นตีพระราชาเสด็จสำราญที่พระราชอุทยานทรงเห็นแล้วตรัสถามว่าเด็กเหล่านั้นทำอะไรกัน ทรงทราบว่าพากันฆ่างูตัวหนึ่งจึงตรัสสั่งว่าพวกเองอย่าฆ่าจงให้มันหนีไปแล้วทรงให้นาคราชนั้นหนีไปแล้วนาคราชได้ชีวิตแล้วได้ไปยังนาคพิภพถือเอารัตนะมากมายครั้นเวลาเที่ยงคืน จึงเข้าไปยังพระที่นั่งสำหรับพระราชาบรรทมทูลเกล้าถวายรัตนะเหล่านั้นแล้วทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าอาศัยพระองค์แล้วได้ชีวิตมาแล้วได้ทำมิตรภาพกับพระราชาจึงไปเฝ้าพระราชาบ่อยๆนาคราชนั้นได้ตั้งนาคมานวิกานางหนึ่งผู้ไม่อิ่มในกามคุณในบรรดานางนาคมานวิกาทั้งหลายของตนไว้ประจำราชสำนักเพื่อประโยชน์แก่การรักษาเขาทูลว่าเมื่อใดพระองค์ไม่ทรงเห็นนาคมานวิกาคนนั้น เมื่อนั้นพระองค์พึงทรงร่ายมนต์บทนี้แล้วได้ถวายมนต์บทหนึ่งแด่พระองค์ อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสด็จพระราชอุทยานทรงเล่นน้ำในสระบกขรณีกับนางนาคมานวิกา นางนาคมานวิกาเห็นงูน้ำตัวหนึ่งจึงเปลี่ยนแปลงอัตภาพเป็นงูเสพอสัตธรรมกับงูตัวนั้นพระราชาเมื่อไม่ทรงเห็นนาคมานวิกานั้น ทรงสงสัยว่าเธอไปไหนหนอ จึงทรงร่ายมนต์แล้วทรงเห็นนางกำลังทำอนาจารจึงทรงตีด้วยซีกไม้ไผ่นางโกรธจึงออกจากพระราชอุทยานนั้นไปยังนาคพิภพถูกนาคราชถามว่าเหตุไฉนเจ้าจึงมา ทูลว่าสหายของพระองค์ตีหลังคือเคี่ยนหม่อมฉันผู้ไม่เชื่อถือถ้อยคำของตนแล้วแสดงการตีให้ดูนาคราชไม่ทราบตามความจริงเลยจึงเรียกนาคมานพสี่ตนมาส่งไปโดยดำรัสว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงไป จงพากันเข้าไปยังพระที่นั่งบรรทมของพระเจ้าสนกะแล้วทำลายพระที่นั่งนั้นให้เป็นเหมือนแกลบด้วยลมจมูกการพ่นพิษนั่นเอง นาคมานพเหล่านั้นพากันไปแล้วได้เข้าไปยังห้องในเวลาที่พระราชาทรงบรรทมบนพระยี่ผู้ที่สง่างามในเวลาที่นาคมานพเหล่านั้นเข้าไปนั่นเองพระราชาได้ตรัสถามพระราชเทวีว่าดูก่อนน้องนางผู้เจริญ เธอรู้ไหมที่ที่นางนาคมานวิกาไป พระราชเทวีทูลว่าหม่อมฉันไม่รู้เพคะพระราชาตรัสว่าวันนี้นาคมานวิกานั้นได้ละอัตภาพของตนแล้วทำอนาจารกับงูน้ำตัวหนึ่งในเวลาเล่นน้ำในสระบกขรณีของเราเมื่อเป็นเช่นนั้นฉันจึงได้เอาซีกไม้ไผ่ตีเขา เพื่อต้องการให้สำเนียกว่าเจ้าอย่าทำอย่างนี้เขาไปยังนาคพิภพคงบอกอะไรอย่างอื่นแก่สหายของเราแล้วทำลายมิตรภาพเสียภัยจักเกิดขึ้นแก่เรานาคมานพทั้งหลายได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงพากันกลับออกไปจากพระที่นั่งบรรทมนั้นแล้วไปยังนาคพิภพทูลเนื้อความนั้นแก่นาคราช ท้าวเธอถึงความสังเวชแล้วได้เสด็จมายังพระที่นั่งบรรทมของพระราชาทูลให้ทราบเนื้อความนั้นขอขมาพระองค์แล้วได้ถวายมนต์ชื่อว่าสัพพรุตตชนนะคือมนต์รู้เสียงร้องของสัตว์ทุกชนิดโดยมุ่งหมายว่า นี้เป็นทันธกรรมของเราแล้วทูลว่าข้าแต่มหาราชมนนี้หาค่าบ่มิได้ถ้าหากพระองค์จะได้ประทานมนนี้แก่ผู้อื่นไซ ครั้นทรงประทานแล้วต้องทรงกระโดดเข้ากองไฟสวรรคตพระราชาทรงรับคำว่าดีแล้วต่อแต่นั้นมา แม้เสียงมดแดงพระองค์ก็ทรงทราบ วันหนึ่งเมื่อพระองค์ประทับนั่งที่ท้องพระโรงเสวยของเคี้ยวจิ้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำอ้อยหยดหนึ่งและขนมชิ้นหนึ่งตกลงที่พื้นมดแดงตัวหนึ่งเห็นหยดน้ำผึ้งเป็นต้นนั้นเที่ยวร้องบอกกันว่า ถาดน้ำผึ้งของหลวงแตกที่ท้องพระโรงหม้อน้ำอ้อยหม้อขนมคว่ำท่านทั้งหลายจงกินน้ำผึ้งน้ำอ้อยและขนมพระราชาทรงสดับเสียงร้องบอกของมดแดงแล้วทรงพระสวนพระราชเทวีประทับที่ใกล้เคียงพระราชาทรงดำริว่า พระราชาทรงเห็นอะไรหนอจึงทรงพระสวน อัฏฐภาคเมื่อพระราชานั้นเสวยของเคี้ยวทรงสงสนานแล้วประทับนั่งบนพระราชบัลลังก์แมลงวันตัวผู้พูดกับแมลงวันตัวเมียตัวหนึ่งว่ามาเถิดน้องเอ๋ยพวกเรามาอภิรมย์กันด้วยความยินดีด้วยกิเลสลำดับนั้น แมลงวันตัวเมียพูดกับแมลงวันตัวผู้นั้นว่าคอยก่อนเถอะที่ในบัดนี้ราชบุตรจะนำของหอมมาถวายพระราชาเมื่อพระองค์ทรงลูบไล้ผงของหอมจักตกลงแทบบาทมูลฉันจักกร่อนถลาไปณที่นั้นแล้วจะมีกลิ่นหอม ต่อจากนั้น เราก็จักนอนอภิรมย์กันเบื้องพระปริสดางของพระราชาพระราชาทรงสดับเสียงแม้นั้นแล้วก็ทรงพระสวนฝ่ายพระเทวีก็ทรงดำริอีกว่าพระราชาทรงเห็นอะไรหนอจึงทรงพระสวน เมื่อพระราชาทรงเสวยพระกรยาหารเย็นอีกพัดพิเศษก้อนหนึ่งหล่นที่พื้นมดแดงทั้งหลายก็ร้องบอกกันว่าหม้อพระกรยาหารในราชตระกูลแตกแล้วขอท่านทั้งหลายจงพากันไปรับประทานภัตตาหารเถิด พระราชาครั้นได้ทรงสดับคำนั้นแล้วก็ทรงพระสวนอีกฝ่ายพระราชเทวีทรงถือเอาช้อนทองอังคาสพระราชาอยู่จึงทรงพระวิตกว่าพระราชาทรงเห็นอะไรหนอจึงทรงพระสวน ในเวลาเสด็จขึ้นแท่นพระบรรทมกับพระราชาพระนางทูลถามว่าข้าแต่สมมุติเทพพระองค์ทรงพระสวนเพราะเหตุอะไร พระองค์ตรัสว่าจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเธอเพราะเหตุที่ฉันหัวเราะแล้วถูกพระนางรบเร้าให้ตรัสบอกบ่อยๆภายหลังจึงทูลพระองค์ว่าขอพระองค์จงประทานมนต์ที่ทำให้รู้เสียงสัตว์ของพระองค์แก่หม่อมฉัน แม้ถูกพระราชาทรงห้ามว่าไม่อาจให้ได้ก็ทรงรบเร้าบ่อยๆพระราชาจึงตรัสว่าถ้าหากฉันจักให้มนต์นี้แก่เธอไซ ฉันก็จักตายพระนางทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพถึงพระองค์จะสิ้นพระชนก็จงประทานแก่หม่อมฉันเพราะพระราชาเป็นผู้ชื่อว่าตกอยู่ในอำนาจมาตุคามจึงทรงรับคำว่า ดีละแล้วทรงตัดสินพระทัยว่าเราจักให้มนแก่พระราชเทวีแล้วจึงจะเข้ากองไฟดังนี้แล้วได้เสด็จเข้าไปยังพระราชอุทยานด้วยราชรถ ขณะนั้นท้าวสักกะทรงตรวจดูสัตวโลกอยู่ทรงเห็นเหตุการณ์นี้แล้วทรงดำริว่าพระราชาขลาองค์นี้อาศัยมาตุคามเสด็จไปด้วยหมายพระทัยว่าจักเข้ากองไฟเราจักให้ชีวิตแก่เขาแล้วทรงพาเอาอสุรกัญญาทรงพระนามว่าสุชา มายังกรุงพาราณสีทรงทำให้นางสุชาเป็นแพะตัวเมียพระองค์เองเป็นแพะตัวผู้แล้วทรงอธิษฐานว่าขออย่าให้มหาชนเห็นแล้วได้อยู่ข้างหน้าราชรถ พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นแพะนั้นและมาที่เทียมรถก็เห็นด้วยแต่ใครคนอื่นไม่เห็นแพะตัวผู้ทำท่าจะเสพเมถุนกับแพะตัวเมียเพื่อจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาเทียมรถตัวหนึ่งเห็นแพะนั้นจึงพูดว่าเจ้าเพื่อนแพะเอ๋ย เมื่อก่อนพวกเราได้ยินเขาเล่ากันว่าพวกแพะโง่ไม่มีความละอายและไม่เห็นเรื่องนั้นแต่แกทำอนาจารที่จะต้องทำในที่ลับซึ่งเป็นสถานที่ปกปิดต่อหน้าพวกเรามีจำนวนเท่านี้ที่กำลังดูอยู่นั่นเองแกไม่ละอาย คำที่พวกข้าพเจ้าได้ยินมาแต่ก่อนนั้นสมกับเหตุการณ์ที่ได้เห็นอยู่นี้แล้วได้กล่าวคาถาที่หนึ่งว่าได้ทราบว่าเป็นความจริงที่บัณฑิตทั้งหลายพูดถึงแพะโง่ว่าอย่างนี้ดูเถิดสัตว์ที่โง่ ไม่รู้จักกรรมที่ควรทำในที่ลับและกรรมที่ควรทำในที่แจ้ง แพะได้ฟังดังนั้นแล้วได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าสหายเอ๋ยแกนั่นแหละโง่ดูก่อนเจ้าลูกกล้าแกจงรู้ตัวเถิดแกถูกเชือกรัดคอไว้มีริมฝีปากเบี้ยวมีเชือกมัดปากไว้สหายเอ๋ยความโง่แม้อย่างอื่นของแก คือที่แกถูกปลดจากแอกแล้วแต่ไม่หนีไปสหายเอ๋ยพระเจ้าสนกะที่กลากไปนั่นแหละโง่กว่าแก พระราชาทรงเข้าพระทัยถ้อยคำของสัตว์ทั้งสองตัวนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทรงสดับคำนั้นจึงทรงให้ขับรถไปค่อยๆฝ่ายม้าสิงทบได้ฟังคำของแพะแล้วจึงกล่าวคาถาที่สี่ว่าสหายอาชราชเอ๋ยข้าโง่ด้วยเหตุใดหนอ เหตุนั้นแกก็รู้แต่พระเจ้าเสนกะโง่เพราะเหตุใดแกถูกฆ่าถามแล้วจงบอกเหตุนั้นแก่ข้าแพะเมื่อจะบอกเหตุนั้นจึงกล่าวคาถาที่ห้าว่าผู้ใดได้มนต์ชั้นยอดแล้วจักให้แก่ภรรยาเพราะการให้นั้น ผู้นั้นจะสละตนทิ้งเสียและเขาก็จักไม่มีภรรยานั้น พระราชาครั้นทรงสดับคำนั้นแล้วจึงตรัสว่าอชราชเอ๋ยก็เจ้าแม้เมื่อจะทำความสวัสดีแก่เราจักทำสิ่งนั้นก่อนอื่นขอเจ้าจงบอกสิ่งที่ควรแก่สิ่งที่จะต้องทำแก่เราครั้งนั้นอชราชจึงทูลกับพระราชานั้นว่า ข้าแต่มหาราชไม่มีผู้อื่นที่ชื่อว่าเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยิ่งกว่าตนคนไม่ควรให้ตนพินาศไม่ควรละทิ้งยศที่ได้แล้วเพราะอาศัยของรักอย่างเดียวดังนี้แล้วได้กล่าวคาถาที่หกว่าข้าแต่จอมนรชน ผู้เช่นกับด้วยพระองค์ทรงทอดอาลัยตนไม่คบหาของรักทั้งหลายว่าสิ่งนี้เป็นที่รักของเราตนเท่านั้นประเสริฐกว่าสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่งทีเดียวผู้มีตนสั่งสมบุญไว้แล้วจะพึงได้หญิงที่รักในภายหลัง พระมหาสัตว์ได้ถวายโอวาทแด่พระราชาด้วยประการอย่างนี้พระราชาทรงพอพระทัยแล้วตรัสถามว่าดูก่อนอชราชท่านมาจากที่ไหน ท้าวสักกะตรัสตอบว่าข้าแต่มหาราชเราคือท้าวสักกะมาด้วยความอนุเคราะห์ท่านเพื่อจะปลดเปลื้องท่านจากความตายราค่าแต่เทวราชข้าพระองค์ได้ลั่นวาจาออกไปแล้วว่าข้าพระองค์จักให้มนต์แก่พระเทวีบัดนี้ ข้าพระองค์จะกระทำอย่างไร สักดูก่อนมหาราชภารกิจด้วยความพินาศจะไม่มีแก่ท่านทั้งสองถ้าท่านกล่าวว่าอุปจารแห่งศิลปะมีอยู่แล้วให้คนคนหนึ่งเฆี่ยนพระราชเทวีสองถึงสามครั้งด้วยอุบายนี้นางจักไม่เรียนพระราชาทรงรับเทพดำรัสว่าดีแล้ว พระมหาสัตว์ถวายโอวาทพระราชาแล้วได้เสด็จไปยังสถานที่ของพระองค์นั่นเองพระราชาเสด็จไปถึงพระราชอุทยานแล้วตรัสสั่งให้หาพระราชเทวีมาแล้วตรัสถามว่าน้องนางเอ๋ยเธอจักเรียนมนต์หรือพระนางทูลว่าเพคะ ข้าแต่สมมุติเทพราชถ้ากระนั้นเราจะทำอุปจาระแห่งศิลปะเทอุปจาระเป็นอย่างไร ราเมื่อเคี่ยนที่หลังหนึ่งร้อยครั้งเธอไม่ควรส่งเสียงร้องพระนางทรงรับพระราชดำรัสว่าสาธุเพราะอยากได้มนต์ พระราชาตรัสสั่งให้เรียกเจ้าหน้าที่ฆ่าโจร คือเพชฌฆาตมาแล้วให้รับเอาไว้ไปเคี่ยนทั้งสองข้างพระนางทรงทนทานการเคี่ยนสองถึงสามครั้งได้ ต่อจากนั้นไปทรงร้องว่าหม่อมฉันไม่ต้องการมนต์ ครั้งนั้นพระราชาจึงตรัสกับพระนางว่าเธอประสงค์จะเรียนมนต์โดยให้ฉันตายไป แล้วทรงให้ถลกหนังที่พระขนองทิ้งออกไป จำเดิมแต่นั้นมาพระนางไม่อาจกราบทูลอีก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลายแล้วทรงประมวลชาดกลงไว้ในที่สุดแห่งสัจธรรมภิกษุผู้กระสันอยากสึกได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้กระสันอยากสึกในบัดนี้พระราชเทวีเป็นภรรยาเก่าของภิกษุนั้นมาเป็นพระสารีบุตร ส่วนท้าวสักกเทวราชเป็นเราตถาคตนั่นเองดังนี้แลอรรถกถาขุรปุตตชาดกว่าด้วยมนต์รู้เสียงสัตว์จบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทิน